เอาล่ะบ่หนาวบ่
อืมบ่เป็นหยัง ไว้อากาศอุ่นละมาอีกเนาะ
อืม ตามนั่นโลด
คือว่าที่ข้อยเขียนทางซ้ายก่อนหน้านี้ ที่จริงแล้ว อืม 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 อืม
หลับตาเฮ็ดหยัง
เอ่อ อ๋อ เออ เออ เออเออโอ้เจ็บเด้เออโอ้ย ทรายเข้าตาแม่เจ็บแท้
คิดอิหยังอยู่
ยังก็ กำลังคิดเรื่องทรายเข้าตาเด้ เออเออ เอ้ย อืม ระวังมือเด้อ
โอเค
โอ้ยงามแท้ เอามือถือมาถ่ายรูปกันดีบ่
ได้เลย เดี๋ยวไปเอามือถือจากหม่องชาร์จเด้อ จะเข้าเด้อ